อันนี้ยังยังน้อยไป ต่อไปเราจะได้พบกับ เดิมแท้ โสดาโพธิสัตว์ราชวิทยาลัย
<laughs> ขอบพระคุณ ที่เราได้เห็นนี้นะครับคือมหาปัญญาวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ของอันนัมนิกาย พระภิกษุสายเวียดนามนะครับ เรามาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วยังไม่มีสิ่งก่อสร้างเหล่านี้เลยนะครับ นี่ชื่นชมที่ว่าเขาสร้างเป็น คณะ อบรม เยาวชนบุตรหลาน ทางด้านพระธรรมวินัยเป็นเชิงวิทยาลัยสงฆ์ เป็นสาขาหนึ่งเชื่อมกับ วิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬา เราย้อนกลับมาเพื่อมาดูการพัฒนาการ และชื่นชมที่ สามารถหาทุนสนับสนุนและอบรมเยาวชนบุตรหลาน ให้มีการศึกษาแม้จะเป็นเชิงทางธรรมะก็ดี
โอ้เนี่ยนะ
ถ้าทายเดียวกัน
ฮะ
ทายเดียวกันก็ได้ เขาจะถ่ายจากสารมี
ตอนนี้เป็นบริเวณเขตก่อสร้างนะครับ
เออแปลกไหม
ผมไม่ได้เลยใช่ไหมเจ๊
เออทำไมเมื่อกี้ยังได้เลย มันเป็นไรอ่ะ
มันจะเป็นอะไร
ขอให้เป็นมงคล
ก็จิ้มอย่างนี้แหละ
มงคลถาวรทักษิณสมเด็จพระพุทธจารย์วัดศรีสะเกษ เป็นลายมือของสมเด็จเกี่ยวในสมัยอดีต ฝูเต๋อ เก๋อ นี่เป็นของเก่าผสมใหม่ ใส่หลังคาใส่อะไรเข้าไปเนาะ โครงสร้างนี้สง่างามมากเลยใช้พื้นที่ได้เยอะมากด้วย
ท่านบอกว่ามือไม่มีไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้คนอื่นถ่าย ให้อาจารย์ถ่าย
ยี่สิบปีที่แล้วมาเพิ่งสร้างผ่านไปยี่สิบปีแล้วก็ยังไม่เสร็จ แต่ก็น่าชื่นชมนะครับ เพราะว่าสิ่งก่อสร้างก็เป็นไปเพื่อ มวลมนุษยชาติจำนวนมาก ที่จะเข้ามาร่วมกันใช้ นี่น่าจะเป็นบริเวณวิทยาลัยสงฆ์เนาะ มีที่นั่งให้พระภิกษุฉันอาหาร มีอาสนะ อยู่ในระหว่างการก่อสร้างก็เลยไม่ค่อยเห็นนักบวช ท่านกำลังกำลังเรียนหนังสือ อืมเป็นตึก ใช้บริการด้านทางการศึกษา ดีมากเลย ที่ไหนที่ไหนก็ต้องการครูผู้ปกครอง และการดูแลใจใส่อย่างต่อเนื่องนะ โลกมาถึงจุดนี้แล้วที่ วัตถุเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแต่จะหาผู้รู้ มาควบคุมอบรม ขัดเกลาฝึกฝนให้มี คุณสมบัติครบถ้วนทั้งเชิงลึกเชิงกว้างทั้งเชิง เสียสละเมตตาและทั้งเชิง อบรมขัดเกลาตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย นี่เป็นหนึ่งในวิทยาลัยสงฆ์ที่ มีกิจกรรมด้านนี้อยู่ น่าชื่นชม มีสามเณรมีผู้สอน อาจารย์พานุ อาจารย์พานุ ก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ